เด็กๆเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูก เตรียมความพร้อมระดับอนุบาลเล่มนี้นะคะ
ค่ะเด็กๆมาดูเชาวความพร้อมนะคะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ วงกลมล้อมรอบภาพสัตว์มีพิษร้าย สัตว์ที่มีพิษร้ายนะลูกนะ มาดูนะคะ สัตว์ที่มีพิษร้าย ตัวที่หนึ่งคืองู เด็กๆดูสิคะงูอยู่ตรงไหน วงกลมงูนะคะ งูอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ต่อไปแมงป่อง แมงป่องมีพิษร้าย ลักษณะคล้ายๆปูกับกุ้งรวมกันเห็นไหมนี่ตัวนี้ เห็นไหมคะ มันมีพิษนะคะ มันเป็นตัวสีดำๆนะลูกนะ ถ้าเด็กๆเจออย่าเข้าใกล้นะคะ มันมากับหน้าฝนนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนี่ค่ะ ตะขาบ นี่เห็นไหม อุ้ยมันมีพิษนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นก้นแหลมๆไหม นี่วงกลมนี่คือสัตว์ที่มีพิษร้ายนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปมาดูข้างล่าง วงกลมล้อมรอบภาพสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะลูกนะ แสดงว่าเป็นตัวก็คือ มันจะเลี้ยงลูกด้วยนม แต่ถ้าเป็นไข่ก็คือไม่ไม่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ มาดู ช้างออกลูกเป็นตัว แสดงว่าต้องเลี้ยงลูกด้วยนม วงกลมค่ะ อันไหนที่เป็นตัวนะลูกนะ แมว เด็กๆเคยเห็นแมวไหม แมวออกลูกเป็นตัว แสดงว่าต้องเลี้ยงลูกด้วยนม วงกลมนะคะ ต่อไปงู เด็กๆว่างูออกลูกเป็นตัวหรือว่าเป็นไข่คะ เคยเห็นไหม อ่า เป็นไข่นะคะ ห้ามวงนะลูกนะ ต่อไปหนู หนูออกลูกเป็น เป็นตัว แสดงว่าวงกลมเลยค่ะ เลี้ยงลูกด้วยนม ต่อไปกระต่าย กระต่ายก็ออกลูกเป็นตัวเหมือนกัน แสดงว่าเลี้ยงลูกด้วยนม วงกลมนะคะ ต่อไปนก นกออกลูกเป็นไข่ เป็นไข่ ห้ามวงนะลูกนะ ต่อไปสุนัขนี่เด็กๆต้องเคยเห็นแน่นอน สุนัขออกลูกเป็นตัว เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ ต่อไปม้า ม้าก็ออกลูกเป็นตัวเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ต่อไปไก่ เอ๊ะ ไก่เป็นอะไรนะ เด็กๆต้องรู้แน่นอนเลย ออกลูกเป็นไข่นั่นเอง แล้วเด็กๆมาระบายสีค่ะ ระบายข้างล่างด้วยนะคะ อันที่เราวงกลมนะลูกนะ